ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่นะพี่น้อง ตอนนี้ไก่กำลังฟ้าวไปพี่น้อง ฟ้าวไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เขาเจ้ามาดุดถางป่าเนาะ ดินดาวเรืองแหละพี่น้อง ที่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจหยังเนาะ แบบพื้นที่ส่ำนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่เฮาวางแผนไว้แล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสิเฮ็ดหยังกะ แต่ไก่ยังบ่ทันละเอ่ย ทันละบอกพี่น้องเด้อ เพราะว่าไก่ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดได้หรือบ่หั้นนะ เดี๋ยวถ้ามื้อใดเฮาเฮ็ดบ่ได้นะ มันสิอันนั้นเนาะ มันสิแบบ เขาสิตำหนิเฮาได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ไก่ก็มีแผนแล้วแหละ สิเฮ็ดหยังกะ ไก่เพิ่งขึ้นมาจากอันอยู่ตลาดพี่น้องเอ้ย แม่เฒ่าโทรบอก แม่เฒ่าอยู่โฮงสีพี่น้องเอ้ย ดินดาวเรืองก็ติดกับโฮงสีแหละ ติดกับดินของน้องสาวเพิ่นเนาะพี่น้อง ตอนนี้ไก่ไปกับลูกชาย
สบายดีป้าลุง
เออ หวายงามเลยเด้ อ้วน บรรยากาศก็ดีพี่น้อง มื้อนี้บ่แดดเนาะ แล้วก็แบบฝนก็บ่ตก แล้วก็บ่แดดนำอีก แบบโคตรดีเลยนะ ผู้ใดนอนเว็นนี่ถืกใจคัก แต่เฮานี่บ่ได้นอนเลย มีแต่ไปกับไปพี่น้องเอ้ย แน่พี่น้อง บรรยากาศ เด้พี่น้อง ใกล้ฮอดโฮงสีแล้ว โฮงสีน้องสาวของดาวเรืองเนาะ นี่พี่น้อง ฮอดไสนี่แม่
ລົງບໍ່ໄດ້ ມັນເປັນ ລົງບໍ່ໄດ້
ລົງບໍ່ໄດ້ບໍ່ແມ່?
ເອີ ມັນ
ມັນຫຼົບແຮງບໍ່? ຮອດໄດ້ແມ່? ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ດິນນ້ອງดาวเรือง ທີ່ພໍ່ແມ່ເພິ່ນປັນໃຫ້ເນາະ. ເພິ່ນໄດ້ຮອດໜ້າທາງພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງ ຊ່ວຍແນະນຳໄດ້ບໍ່ພີ່ນ້ອງວ່າຊິເຮັດຫຍັງຈັ່ງຊິເໝາະດີເນາະ ເຮັດທຸລະກິດຫຍັງຈັ່ງຊິເໝາະດີ ດິນແຄມທາງແບບນີ້ເນາະ ທາງໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖະໜົນເລກທີ 13 ໃຕ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເສັ້ນເລກ 3 ເສັ້ນເລກທີ 13 ໃຕ້. ມັນຍັງສຸດໄປອີກນະພີ່ນ້ອງນີ້ ແຕ່ມັນເປັນແນວເນາະ ມັນເປັນຮ່ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕ້ອງຖົມອີກ. ເອົາແມ່ ໂຕນີ້ມັນລົງບໍ່ໄດ້ບໍ່ແມ່? ເອີ.
ช่วยแนะนำเด้อพี่น้องเด้อว่าสิเฮ็ดหยัง อ้าย ต้นเอาลงไปอีกได้บ่ ต้นเอาลงไปอีกได้บ่ ทางหน้านะ ทางหน้า ทางลุ่มนะ
บ่ได้เลย
ฮะ?
มันมีขี้ดินแต่มันหลุดออกมา
มีขี้ดินบ่
เออ
ทางนี้เด้อซะ เอาอีกได้ไหม
ฮะ?
ดุดไปนี่โลดนะ
ดุดเข้านี่เลยบ่
เออ
ฮะ?
ดุดเข้านี่โลดแหละ
เข้าหัวเลยบ่
เออ ดุดเข้าไปเลยได้บ่แม่ เออ ถังหยังแม่นี่ น้ำหยัง อ๋อ นี่ไอ้ต้นเอาให้แน่เนี่ย ได้บ่ จักสิเฮ็ดอีหยังนี่พี่น้องเอ้ย แนะนำ ช่วยแนะนำให้เด้อ แต่พื้นที่กะประมาณความกว้างเนาะ 40 เมตรเนาะพี่น้อง และความยาวนี่ 70 เมตรพี่น้อง ความกว้าง คันบ่กว่าพี่น้องเนาะ 40 เมตร บ่ฮู้เท่าใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาบ่ได้เบิ่งใบตาดินเนาะ เพราะว่าไก่ก็มาอยู่นี่ก็บ่ทันได้พอปีซ้ำพี่น้องเอ้ย ไก่ก็บ่ฮู้รายละเอียดปานใดดอก ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยหลายๆ เด้อ อันทางลุ่มนี้คือแบบว่ามันเลิกลงไปอีกพี่น้อง อันนี้เป็นคอกแบ้นะพี่น้อง แต่ก่อนแม่เฒ่าที่เพิ่นเลี้ยงแบ้แต่ก่อน 800 พี่น้องเอ้ย จ้างเพิ่นดุดให้นี่ จ้างเพิ่นดุดอันถางป่าให้เนาะ ทางนอกบ่แม่ เดี๋ยวทางนอกให้เฮาเด้อ เอาทางนอกให้เฮาในบาทหนึ่ง ทางนอกนี่ เสาคือบ่ออกนะวะ เสียดายเอาลงบ่ได้เนาะ เนาะ แล้วละ 800 บ่ ขอบใจหลายเด้อ เร็วๆ
สบายดีป่าลุง คือต้องเป็นอะไร ก็ตอบไปได้อยู่
เข้ามาได้ อย่าถอดเกิบเด้อ นี่แหละ หม่องสิมาปลูกเฮือนอนาคตทางหน้า พื้นที่นี่แหละ คันพ่อบ่ตายก่อน
สบายดีป่าลุง
เออ วันนี้สบายดีแล้ว
สบายดีป่าลุง
เออ
สบายดีพี่น้อง เฮ็ดหยังนี่
สิเฮ็ดหยังก็ยังบ่บอกดอก ให้เจ้าใหญ่ก่อนจั่งสิบอก
เฮ็ดเฮือน เฮ็ดโดน
บ่
เฮ็ดเฮือน
เฮือน ในอนาคตทางหน้านั้นสิเฮ็ดเป็นธุรกิจส่วนตัว แต่บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอิหยัง สิเปิดร้านเสริมสวยให้ลูกสาว <laughs> นี่แหละพี่น้อง ดินเนาะ ก็สิยาวฮอดหน้าทางพี่น้อง อยู่เส้นแดนทางเลขที่ 13 ใต้เนาะพี่น้อง นี่แหละ อยู่ติดกับถนนใหญ่เลยพี่น้อง หรือว่าเส้นทางใหญ่นั่นเลย อาจจะเป็นรถโดยสารผ่านตลอดเนาะพี่น้อง โดยสารปากเซ เวียงจันทน์ สะหวันนะเขตนี่ครับ เซโน ไปทางนี้แหละพี่น้อง ขึ้นสะหวันแล้วก็เวียงจันทน์แล้วก็เซโนขึ้นทางนี้เนาะพี่น้อง ส่วนปากเซสิวิ่งไปทางนี้เนาะ แล่นไปทางนี้ ติดกันเลยพี่น้องกับถนนใหญ่เลย นี่แหละพี่น้อง อันนี้ยังเป็นอันละขั่วเนาะพี่น้อง ยังเป็นละขั่วหน่อยหนึ่ง ไปแล้วจั่งทางออกเอา แม่ มีพร้าอยู่ มีพร้า เฮาสิถางออกพวกนี้ได้
แล้วก็ไปต่อไปอีกให้มันสูง
ต่อท่อไว้พวก
เออ ต่อท่อแล้ว แล้วจั่งถม
อ๋อ
เจ้าบ่แบบนึงละหัว แล้วเจ้าก็เอาให้เขาสีเท่าใดแล้วก็เราเฮ็ดให้
อ๋อ เออ พี่เด้พี่น้อง แม่เฒ่าบอกให้ต่อท่อตัวนี้เนาะ จั่งถม นี่เด้พี่น้อง แม่เฒ่าให้ต่อท่อนี่เนาะ ต่อท่อไปนี่ แล้วจั่งถม เออ อันนี้บ่อนเขาให้ 3 ล้านบาทนะบ่แม่ ดิน มันแคมทางนี่ เขาเลยให้หลายอยู่ครับ ไผห้อยดาวเรืองกัน ดาวเรืองว่าหากบ่ขายว่าซั่น บ่ขายพอดีเว้ย อีพ่ออีแม่ฆ่าข่อยว่าซั่น
ไผสิให้ขาย
เออ
ให้มูลให้มัง ไผสิให้ขาย
แม่นแล้วเนาะ
แม่ยังบ่ขาย แบ่งให้ก็สิขาย
เออ เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้พี่น้องเด้อ ช่วยแนะนำเด้อพี่น้องว่าอยากให้เฮ็ดหยังกันเนาะ สำหรับดินที่ติดกับทางใหญ่แบบนี้เนาะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขสุขสบายดี ต้องตัดเองพี่น้อง พวกนี้ มันแคบเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาตะหน่างเหล็กออกพี่น้อง เลยบ่ได้จุด ตัดให้มันตายพี่น้อง มันตายจั่งมาจูด มือบาดเนาะพี่น้อง หนามปัก ถางเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ให้มันตายเองเนาะ นี่ ติดกันกับอันพื้นที่นี่พี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้โฮงสีของน้องสาวของดาวเรืองเนาะพี่น้อง ฮับซื้อข้าวพี่น้อง โฮงสีข้าวนางศรีเมือง เก็บซื้อข้าวและจำหน่าย เลขรหัสทะเบียนวิสาหกิจเนาะ เลขที่ทะเบียน แล้วก็บ้านตั้งอยู่บ้านโนนสมบูรณ์เนาะพี่น้อง เมืองสองคอน แขวงสะหวันนะเขต หรือว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าค้อยหัวกะดีนั่นเองพี่น้อง นี่แหละ หม่องค้อยเลยพี่น้อง